จะบ้ามาตีตัวเองวะเนี่ยเออกูเป็นไปใหญ่แล้วนะเนี่ยไอ้เติ้ล อ้าว โอ้ยน้อยน้อย
แม่ค่ะตรงนี้เลยอะ
ทำไมลูกเป็นอะไร
หนูอะ คือนั่งคืออยู่ในห้องเลย
โอ้เหรอลูก
ไม่ได้จะเอามึงเข้ามาทำไมเนี่ยมึงมาทำไมมาเอาตอนหน้าหันไปเลย
เอา โอ้โหตายแล้วลูกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอลูกอีหนอ โอ้ตายแล้วทำไมมันทำอย่างนี้
แม่ไป
ว่าไงลูกยังไงยังไงยังไง
มึง มันทำไปทั่วมึงก็บอกกูตำรวจกู
โอ้ โอ้
แล้วกูไปนะกูจะมากับตรงไหน
โอ้ โอ้โห
กูบอกแล้วกูบอกแล้วเชื่อไหมอย่าหมอ
โอ้
เอ้า
ตายห่าแล้วลูก
โอ้โหคุยกันรู้เรื่องหรือไงเนี่ย
อ่ะลูกกูลูกสาวสุดที่รักกูกูคุยรู้เรื่อง
คุยรู้เรื่อง
เออภาษา
ฉันเลยไม่แปลกใจไง
ทำไม
ว่าไอ้ช้างเนี่ยมันต้อแหลติดใครเนี่ย
โอ๊ยไอ้ขา
อะไรแม่
นี่มึงด่ากูตอแหลเหรอ
มันก็เป็นเพราะว่าแม่นี่แหละคอยให้ใครช้างที่ช้างมันถึงนิสัยเสียแบบทุกวันนี้
มึงนี่ ปากดีนักนะมึงเนี่ยโอ้โหไม่น่าให้เกิดมาเป็นลูกเลยลูกมึงจะเกิดมาเป็นลูกแล้วปากดีอย่างนี้นะกลัวที่เขายัดปากมึงตายตั้งแต่เกิดแล้ว
เอ้าทำไมแม่พูดอย่างนี้อ่ะถ้าฉันรู้ว่าฉันเกิดมาแล้วมีแม่แบบนี้ตอนฉันอยู่ข้างในนะฉันจะ
ทำไมเอ้า
โอ้ยไอ้ลูกเวร ของแม่ก็ไม่เว้น
ไอ้ขาว มึงนี่นะไอ้ลูกเวรไอ้ลูกอกตัญญู
แม่นี่แหละ แม่อกตัญญู
เอ้าด่าแม่ตัวเองอีก
เอา
มึงสงสารแม่เขาเถอะว่าให้หาปี
ทำไม
แม่ ตาเป็นต้อแม่มึงปีเนี้ย
ตากูไม่ได้เป็นต้นกูใส่คอนแทคเลนส์
เอาแก่ใส่ทำเหี้ยอะไรเขาแจกเลนแก่ขนาดนี้
กูก็อยากจะเป็นสาวกับเขาบ้างไง
เออ
เออมึงนี่นะไอ้เวรนี่เดี๋ยวเธอมึงไอ้ต้นมึงที่ไปอยู่รอดไปนี่นักมึงอ่ะเดี๋ยวรอดจากแม่ยี่หวามาได้เจอกูเนี่ย
โอ้ เรื่องนี้ไม่อยากพูด
แม่
ว่าไงลูกอีหนูเป็นไรลูก
หนูไม่ยอมนะ
ไม่ยอมอะไรล่ะลูกเหรอ
ก็หนูอยู่ในห้องของหนูอยู่ดีๆพี่ค้าเนี่ย มันไปกินรังต่อรังแตนที่ไหนมาก็ไม่รู้หงุดหงิดอะไรมาก็ไม่รู้มันมาหาหนูในห้องเลยหนูกำลังซ้อมเต้นสตริงวันนี้คืนนี้จะไปประกวดร้องเพลง
ทำไม อ๋อ
ใช่ มันมาเนี่ย
มึงแซวอะไรไอ้เต้น
เอ้ามึง
ลูกกูเต้นเสร็จแล้วมันจะได้มีพลังในการเปล่งเสียงไง
ใช่ มันมาถึงกับแม่มันพูดว่าอะไรรู้ไหม
ทำไมลูก
อีค้าง มึงไปหุงข้าวไปซักผ้าไปล้างจานซิแม่คิดดู
เออ เอ้า
ตั้งแต่เล็กจนโตมาแกเป็นคนบอกข้าไม่ให้ทำอะไร
ไม่ได้ลูก
เพราะว่าอะไรถ้าหากว่าล้างจานน่ะเดี๋ยวซันซิลมันจะกัดมือ
เฮ้ย เขาเรียกสไลด์
ใช้อะไร
อะไรลูก
เออซันไลมันจะกัดมือ แต่ มันจะให้ฉันไปทำเนี่ย
เออ
หุงข้าวเนี่ย
ไม่ได้
เดี๋ยวน้ำซาวเขาที่มันจะกัดมือ
เอา
ข้าวข้าว
ซาวข้าว
น้ำเสาสาวเข่า
สาวเขา น้ำสาวเขา
คนเล่นอยู่โคราชต้องคนโคราชเถอะ เออ
น้ำซาวเผา
นะ
กูพูดอย่างเลยกูเจ็บกูก็เลยหนีพูดอะไรไม่เห็นกูพูดวะ
นาง นางพูดแบบไหนถนัดนางก็พูดเลยลูก
มันให้นางสาวเข้ามันจะกันมือน้อง
อ๋อเนี่ย
ใช่
ไอ้นี่มันทำได้ยังไงนี่นะเฮ้ย
ทีนี้หนูบอกว่าหนูไม่ทำมันไล่ตีหนูมาเนี่ย
เออ โอ้ยนี่โอ้ยนางจะตรงไหนไม่รู้โอ้ยดูนั่นโอ้ย
เจ๊ต้อง เอา
ตูดไห้มา
โอ๊ย แม่ไปจัดการมันเดี๋ยวนี้เลยนะมันคืนนาใหญ่แล้วนะไอ้หาเอาเนี่ย
ได้เลยได้เลย
โอ้ย
นาง อีนางของแม่ยืนรอตรงนี้เดี๋ยวแม่จะไปจัดการไอ้หานี่ให้เด้อนางรอใจเย็นๆเย็นเลยนะลูกจ้ะ
ไปจัดการมันเลย
มันทำได้ยังไงนี่เฮ้ย
มึงไม่ต้องมายิ้มนะมึงมายิ้มเป้ยไม่เป้ย
เอ้ยมึงอย่ามาเยี่ยมมึงอย่ามาเยี่ยม
ทำไมกูจะยิ้มไม่ได้อะก็
มึงจะเยี่ยมทำไม
กูฟังไม่รู้เรื่องไง
เนี่ยฟังมายืนยิ้มเป้ยไม่เป้ยเดี๋ยวกูตบหน้าหันฟันกระเด็นร่วง
กู กูแม่ลูกกันกูคุยกันรู้เรื่องมึงนี่เนาะมึงไม่ใช่ลูกรักกูมึงก็ยังว่าแหละ
สันดานนี่กูนั่งฟันเหยิน
เออ มึงนั่งงงไอ้
แต่อันนี้กูฟังรู้เรื่องฟันเหยินนี่ฟังรู้ฟังออก
เอ๊ะมึงนั่งงงไอ้ไอ้เติ้ล
ฮะ
นั่งงงไอ้
ที่อะไรงงไง กูจะรู้ไหมเนี่ยกูนั่งดูมึงเนี่ย อะไรเนี่ยแม่
แต่ทำไมแม่เขารู้เรื่องมึงน่ะไม่รู้เรื่องอยู่แค่คนเดียว
ก็กูไม่รู้กูคนลาดลีกันสองคนเนี่ย
มึงคนลาดนี้มึงจะมาเป็นเขยโคราชแต่มึงยังฟังภาษาโคราชไม่รู้เรื่องเลย
แหม มึ งนี่แหมทำตัว ปลาล่ำปลาเหลือให้อะไรวะเขาพูดอะไรวะ
อันนั้นคนเหนือ
อะไร
แม่จัดการมาเลย
ไอ้ขาว
อะไรแม่
มึงนี่นักแหมเดี๋ยวมันรู้ดีนะกูแขกกะโหลกให้ตอนแรกแน่จริงๆเลย น้องเนี่ยมันกำลังแต่งเนื้อแต่งตัวมันจะไปเที่ยวงานแล้วมึงเนี่ยเสนอหน้าฮะเอาสิทธิ์อะไรไปใช้น้องมันไปทำงานบ้านฮะ มึงเนี่ยนะไม่มีสิทธิ์อะไรไปใช้ทั้งนั้นเพราะกูสั่งมันเอาไว้เพราะอนาคตน้องขาวลูกสาวกูมันต้องได้ดีได้ผัวเป็นคนร่ำคนรวยและมึงให้มันไปทำงานบ้านแบบเนี้ยถ้าเกิดมือไม้มันด้านไป